สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะ พาท่านไปขึ้นมอเตอร์เวย์อันนี้ครับอำเภอขามทะเลสอนะครับ ตัวอำเภอขามทะเลสอนะครับ ก็จะ ไปเรื่อยข้างหน้าจะเป็นทางขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาครับ ดูกันครับขึ้นตรงไหนยังไงครับ เอ่อเส้นข้างหน้าเนี่ยคือเส้นไปอำเภอด่านขุนทดนะครับ ของโคราช อำเภอโนนไทยได้ ข้างหลังผมเป็นตัวที่ว่าการอำเภอขามทะเลสอครับ ออกจากมิตรด้านหลังเป็นมิตรภาพนะครับ ครับเราจะ ครับ ครับซ้ายมือเป็นมอเตอร์เวย์หมายเลขหกนะครับ ขึ้น นะครับ ตอนนี้ช้าๆนะครับ ข้างหน้าคือไปขามทะเลสอนะครับ หน้าคือสะพานตรงทำขามทะเลสอ ตอนนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่ช่วงสงกรานต์ให้ขึ้นวัน ขาออกจากคอนขาออกจากโคราชนะครับ สิบห้าถึงสิบแปด วันนี้วันสุดท้ายนะครับ เปิดใช้ ให้ฟรีนะครับ ช่วงนี้นะครับ กำลังจะพาไปเลี้ยวซ้าย ตอนนี้บริเวณทาง ทางถนนใหญ่ข้ามไปอำเภอขามอำเภอด่านขุนทดนะครับ ข้างหลังไปขามทะเลสอครับ โอเคครับ ไปดูกันครับ เข้าแล้วครับ ตอนนี้กำลังเข้านะครับ ข้างหลังเป็นขามทะเลสอนะครับ อันนี้มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ช้าๆนะครับ โอเคครับ ข้างหน้าขามเอ่อข้างหน้าด่านขุนทดนะครับ อ่า อันนี้ไปแล้วครับ นี่คืออำเภอขามทะเลสอนะครับ มาจากมิตรภาพ ครับไปแล้วครับ ตอนนี้เข้ามาก็ มิตรภาพอีกหกสิบสามถึงทางหลวงหมายเลขสองก็คือจะไปถึงปากช่องนะครับหกสิบสามโลนะครับ ครับตอนนี้ก็ ไปเรื่อยเลยครับ ตอนนี้ทางเป็นแบบไหนบ้างก็ผมครั้งแรกนะครับเนี่ยวันนี้วันที่ สิบแปด เมษายนหกหกครับนะครับย้อนแสงนิดนึงแสง มากี่องศานะประมาณ อะไรนะกี่ สี่ห้าองศานะ สี่สิบองศานะครับ มันย้อนย้อนแสงนึงอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ซ้ายมือ ขวามือก็เป็นตะแกรงสีเขียวนะครับ ตะแกรงสีเขียว ช่วงนี้ก็ให้วิ่งครับ ก็มีทาง กั้นไม่ให้ระวังออก นะครับ วิ่งสองเลนนะครับ มีสองเลนนะครับ คนหนึ่งก็สองเลน อันนี้ก็เป็นตัวอำเภอขามทะเลสอฝั่งนี้ก็คือมิตรภาพนะครับ ถนนมิตรภาพด้านหน้า เมื่อกี้ผ่านอำเภอขามทะเลสอมาสัก ประมาณสามโลสี่โลเนาะสามสี่โลก็ถึง สะพานสูงสูงนะครับ เข้าละ ที่ทางไปด่านขุนทดเมื่อกี้สักครู่เนาะ ครับด้านหน้าเราจะไปผ่านสีคิ้วสูงเนินสีคิ้วเนาะแล้วก็ไปปากช่อง แต่ผมว่าไม่คงจะไม่ผ่านตัวอำเภออะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ผมก็ไม่เคยมาครั้งแรกครับ เราไปติดตามกันเลยครับเดินรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ คุยบ้างไม่คุยบ้าง นะครับกูจะหลับนะครับ โอเค ไปเรื่อยๆครับ ครับ โค้งถนนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ด้านหลังก็เป็นขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วที่อำเภอขามทะเลสอนะครับ ทางก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นทางเรียบๆข้างๆก็ เป็นตะแกรงสีเขียวๆใช่ไหมตะแกรงสีเขียวๆ ตะแกรงกั้นนะครับ เขียวทางเขียว ฝั่งกระนูนไม่ได้ยังไม่ได้เออฝั่งนู้นก็มีครับข้างๆมองไม่ค่อยเห็น นะครับ ครับ ข้างสองข้างทางก็เป็นป่ามันสำปะหลังนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็รีวิว ตอนนี้ก็ฟ้าหลัวๆนะครับ อ่าซ้ายมือก็ป่ามันนะครับ ซ้ายมือก็ป่ามัน มีพระ ห้องพ่อโกกสะเดานะครับ ทางก็มี อันนี้ก็มี กั้นนะครับ ข้างหน้าก็เป็นทาง ทางข้าม น่าจะเป็นอำเภอ อำเภออะไรไม่รู้ตรงนี้ตรงไหนไม่รู้ ตอนนี้ปากช่องกรุงเทพครับตรงไปนะครับ ปากช่องกรุงเทพตรงไปครับ ทางจุดไหนดูระยะทางทั้งหมดหกสิบสามกิโลนะครับ อ่าตอนนี้ข้างหน้าที่พักริมทางครับที่พักริมทางครับ เจอห้องน้ำ หนึ่งกิโลเมตรด้านหน้าครับ อันนี้บริเวณทางพาด ตรงไหนน่าจะเป็นสีคิ้วมั้งอาจจะสูงเนินนะครับ ห้วยดินดำครับที่พักอีกห้าห้าร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึงห้องน้ำแล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับ ขับมาได้ไม่กี่นาทีครับก็จะมีห้องน้ำให้นะครับ มีห้องน้ำให้นะครับ ห้องน้ำแบบไหนล่ะ ห้องน้ำแบบนอกดาวนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำแบบนอกดาวนะครับเนี่ย นอกดาว ห้องน้ำแบบนอกดาวนะครับ เหมือนที่เขาสร้างสถานีรถไฟใหม่ๆเนี่ย แถวนู้นสูงเนี่ยเขาก็มีห้องนอกดาวชั่วคราวอันนี้เป็นทาง อุ้ยทางสวยจังอันนี้น่าจะเป็นทาง ปรับอะไรนี่อย่างทางพาดทางอะไร ห้องน้ำก็ มีคนแวะนิดหน่อยครับ เห็นอยู่ครับวันนี้วันที่สิบแปด เมษายนครับเวลาประมาณสิบหกนาฬิกานะครับ รถ โดยหลักการรถเขาเขาบอกว่าห้ามจอดนะครับ อันนี้ห้วยเสือโฮกห้ามจอดแล้วก็มีทางพาดนะครับ ในจุดต่างๆของช่วงนี้จะเป็นสีคิ้วสูงเนินแถวๆนี้ผ่านมาแล้ว น่าจะเป็นสูงเนิน ไปเรื่อยครับ ก็ขี่มาเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นอบตอะไรสักที่หนึ่ง ครับ อันนี้ของ บ้านแถวไหนกัน เขามองไม่ค่อยเห็นข้างล่างเลย แล้วก็ขับไปเรื่อยนะครับเป็นป่ามันสองข้างทางนะครับ น่าจะเป็นชุมชนเทศบาลนะอบตอะไรทุกที่ ขับไปเรื่อยนะครับแล้วก็จะ น่าเพราะว่าน่าจะถึงสีคิ้วแล้วก็มั้ง เป็น รถเยอะไหมรถ ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าคงจะไปกันเกือบหมดแล้ว อันนี้ก็มาช่วง วันสุดท้ายนะครับ วันนี้ประมาณสี่โมง เย็นนะครับสิบหกนาฬิกาเขาให้วิ่งถึงยี่สิบสี่นาฬิกานะครับก็ก่อนหมดทางหมดอนุญาตให้ขึ้นนะครับก็เป็นการให้พี่น้องเรา ย่นระยะเวลานิดนึงช่วงลำตะคองนะครับจะได้ ไม่แออัดบริเวณนั้นนะครับในสีคิวครับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับข้างทาง ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งขวามือนะครับ ไปเรื่อยครับ ก็มันมีทาง ทางลอดเนาะก็มีที่กั้น สายตาสูงมาก ใกล้ถึงไหนแล้วครับ อ่าอันนี้ทางออกมาแปดอะไรครับทางอำเภอสีคิ้วโชคชัยอะไรหมดว่าอ๋อไอ้ตรงที่ อ่าบายพาสไปโชคชัยมีทางออกทางขึ้นอยู่นะครับ โอเคครับอันนี้ก็ ถึงทางออกเส้น อ่าโชคชัยสีคิ้วนะครับ ครับ อีกสองกิโลครับดูครับดูข้างหน้าเรื่อยๆครับ ครับตอนนี้ก็ถึงทางออกเข้าช่องซ้ายนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงทางเออในข้างหน้าครับ ประมาณ ครึ่งกิโลนะ ข้างหน้าก็จะเป็นทางออก ชิดซ้ายออกเขียวนะสังเกตดูป้ายจะเป็นสีเขียวทางจะออก เราจะตรงไปอีกเรื่อยๆนะครับเราไปลงปากช่องเลยครับ อันนี้เป็นด่านขุนทดสีคิ้วนะครับ ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าจะออกตรงไหน หรือเขาไม่ให้ออกก็น่าจะบังคับไม่ให้ออกเพราะว่า ต้องการรถ ให้ไปปากช่องเลย อ๋อเนี่ยปกติจะออกทางนี้ครับเนี่ย นะครับจะออกทางนี้แต่ว่ามันที่บังคับไม่ให้ออก ด้วยเหตุผลว่า มันใกล้ๆกันเนาะในช่วงนี้ก็เลยให้ไปตรงไปก่อน อ๋อแต่รถจากสีคิ้วขึ้นมาได้ครับเนี่ย อ่า ไปเรื่อยๆครับ บังคับเดินไปเรื่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบตอนนี้บังคับให้ อ่าครับ อันนี้คือสีคิ้วนะครับเขาสีคิ้ว มันมีทางขึ้นนั่งข้างบนมานะครับ ขึ้นมา แล้วก็เราก็จะไป จากสามก็จะเหลือสองเลนนะครับ ไปเรื่อยๆครับเราจะไปปากช่องกันนะครับ เราจะไปปากช่องกันโอเคไปเรื่อยๆครับ นี่สีคิ้วนะครับมีทางขึ้นอีกที่หนึ่งจุดหนึ่งสีคิ้ว แล้วก็เบรกเบรกครับเบรก โอเคครับ พอมาถึงตรงสีคิ้วนะ รถจะเยอะครับ วันนี้รถ อ่าพอมาขึ้นตรงสีคิ้วกันเยอะเกิดสังเกตนะครับแต่พอแยก ขามทะเลสอรถจะน้อยมากนะครับ อันนี้รถต่อต่อตัวกันครับ ก็โอเคครับ เอ๊มีสังเกตรถเสียหรือเปล่าหนึ่งคันด้านหน้า มีอะไรนะครับ อาจจะอ๋ออาจจะจัดของ ให้กำลังใจครับเพื่อนร่วมทาง ไม่น่ามีปัญหาจัดของของอาจจะปลิว ตอนนี้ฟ้าก็หลัวๆนะครับเหมือนมีฝุ่นมีอะไรจะมองเห็นเขาตรงปากช่องนะครับเขาพริก นู่นครับเขาพริก ลำตะคองข้างหน้า เรื่อยๆครับ แล้วก็มาเห็นห้องน้ำอีกอีกที่หนึ่งครับห้องน้ำ ห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะครับ บริเวณไหนล่ะ เดี๋ยวดูก่อนครับเนี่ย ครับ เจอบริเวณ ห้องน้ำเนาะ ไปเรื่อยๆครับ มีห้องน้ำแบบ แบบน็อกดาวน์เนาะ น็อกดาวน์อยู่ข้างหน้าแล้วไปดูกันครับ มีหนึ่งจุดละ สองจุด ไปเรื่อยๆนี่ห้วยหินนะครับ ศูนย์บริการทางหลวงหนึ่งกิโลเมตร ก็ศูนย์บริการทางหลวงก็คือบริการพักผ่อนห้องน้ำห้องท่า นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ศูนย์บริการทางหลวงไปเรื่อยๆครับ จะมีทางเลี้ยวซ้ายครับเข้าห้องน้ำ นู่นห้องน้ำนอกดาว ห้องน้ำนอกดาวนะครับ น้ำนอกดาวนะครับมี รถบริการของกรมทางหลวงด้วยครับเนี่ย โอเคครับก็มีคนเข้าห้องน้ำท่าอยู่นะครับโอเคครับไปเรื่อยครับเรา อันนี้ก็ยี่สิบห้ากิโล จะถึงจุด ปากช่องเนาะ ข้างหน้าเราก็เป็น อะไรล่ะ ลำตะคองนะครับที่เราเห็นข้างๆทางกันนะครับ ตอนนี้เราจะไป ไปพาดผ่านกับบริเวณ อ่าที่เราสวยๆข้างล่างอะเนาะลำตะคอง ครับข้างหน้าเราอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดไฮไลท์นะครับที่สวยผมก็ว่าที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะ ก็มีหลายๆจุดนะครับอาจจะสวยพอๆกัน อันนี้เป็นจุดหนึ่งซึ่งมี ธรรมชาติแต่งเติมให้สวยงามนะครับ อ่าอันนั้นก็ตรงนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับอันนั้นมันเหมือนกับ ทำรอยต่ออันนั้นมอเตอร์เวย์แล้วป่ะคนละคนละตัวครับ อันนี้ก็ทำอีกจุดหนึ่ง อ่านะครับเดี๋ยวจะไปดูครับ ไปเรื่อยๆครับ ครับตอนนี้เราก็ไปถึงบริเวณลำตะคองนะครับ ข้างหน้าเป็นอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะเอ่อกังหันลม wind turbine นะครับ กับ เส้น มันจะไม่สวยตอนนี้คือมันมีฝุ่นละอองนะครับ นะครับฝุ่นละออง ก็ ดูภาพไกลๆครับ นะครับซ้ายมือก็ถ้า เย็นๆแล้วก็ก็เย็นแล้วนะครับเนี่ยประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ แล้วก็มันทางสวย แต่ถ้าเกิดมัน ไม่มีฝุ่นจะสวยมากกว่านี้มองดูฝุ่นเต็มเลยครับเนี่ยอยู่บนเส้นลำตะคองนะครับ เราจะมองไม่เห็นข้างล่างแต่ข้างล่างมองเห็นเราเราเห็น เห็นก็เห็นฐานเราอยู่ข้างล่างนะแต่เราขึ้นมาแล้วครับข้างบน ต้องไปหยุดจอดรถได้ชะโงกดูนะถึงจะเห็นสวยงาม นู่นครับเขาพริก อันนี้เขาสีคิ้วนะครับเขาเที่ยงบริเวณเส้นนี้ ครับเราไปเรื่อยๆครับ ขับรถเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบแถวๆนี้ได้กำลังดีครับ ไม่ต้องขับเร็วมากนะครับเกิดอันตรายนะครับ นี่ครับรีวิวให้ดูครับข้างบน เสียดายนะครับฝุ่นมากไปหน่อยมองไม่เห็นครับวันนี้วันที่สิบเท่าไหร่ล่ะ สิบแปดเมษายนหกหกครับเวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะครับสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็ ซ้ายมือมองเห็นไหมครับนู่นเขา เขา เขาอะไรนะเทินเขายายเที่ยงคาดมาเลยครับเนี่ย เขาไอ เขาแถวปากช่องสีคิ้วนะครับ ครับกลับไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ขึ้น ลงขึ้นลงครับสวยครับตอนนี้บริเวณนี้สวย อ่าครับตอนนี้ก็ถึง เขายายเที่ยง ที่มีอะไรนะ มีกังหันลมนะครับ กับขวามือก็เขาพลิกเนาะ ตอนนี้ก็ทางรถข้างล่างก็จะพาดผ่านกันนะครับบริเวณข้างล่างเนี่ย ครับ ครับเอียวตัวให้ดูนี่เนี่ย ข้างล่างเราจะเป็นเส้นนู่นไปโคราชครับ นู่นไปโคราชครับ นี่ก็เป็นจุดอำนวยความสะดวกขาขึ้นมาตัวมีปัญหา ข้างบนก็มีจุดอำนวยความสะดวก สำหรับกระเป๋า แล้วก็แบบเคลื่อนย้ายนะ นี่ข้างล่างเป็นเห็นน้ำเนี่ยครับลำตะคองครับ ไหนครับลำตะคองข้างหลังผมเป็นอำเภอสีคิ้วนะครับอันนี้ลำตะคองครับ สวยครับ แต่ฝุ่นมันเยอะนะครับอันนี้เป็น เป็นไอ้อะไรนะเป็นกังหันลมเขายายเที่ยงนะครับข้างล่าง เป็นเขาเอ่อเป็นลำตะคอง นะครับ กำลังจบประจบกันนะครับ ก็โอ้ถ้าเกิด แดดสว่างสว่างแล้วก็ไม่มีเมฆไม่มีฝุ่นเนาะ มันจะสวยมากนะครับเขาพลิกขวามือเขาพลิกครับ ครับอีกสักหน่อยเราก็จะลงนะครับจะลงละ ประมาณสิบห้าโลประมาณ ตอนนี้ก็ข้ามตรงนี้ไปก็จะเป็นอำเภอ ปากช่องนะครับจะดูรีวิวตรงนี้ให้ดูอันนี้เขา กังหันลมเขายายเที่ยงนะครับ กังหันลมเขายายเที่ยงครับ ข้างล่างก็เป็นรถยนต์นะครับเห็นไหมครับเห็นรถยนต์ไหม นี่เขาพลิกนะครับ โอเคครับ สวยงามครับ ถามว่าสวยงามไหมเพื่อนผมขับรถย้อนแสงด้วยก็ดูไม่สวย นะครับ ผมถ่าย นี่ครับอันนี้ก็รถ คู่กันนะครับปกติครับแต่ข้างล่างเห็นแต่ข้างบน ตอนนี้เราก็จะเห็นทางหัวลงข้างล่างครับ ขี่ไปเรื่อยๆครับ ก็ ทางดีครับทางดี ขวามือลำตะคองครับโอ้เห็นน้ำไหมครับไหลแป๊บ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  แต่มันยังไม่สวยแค่นั้นแหละ เพราะว่ามันย้อนหนึ่งย้อนแสงสองฝุ่นเยอะนะครับ นะครับ โอเคลำตะคองขวามือนะครับอันนี้เขายายเที่ยงครับเห็นอะไรนะกังหันลมเต็มนะครับหลากหลายตัว ดูหลายๆตัวครับ อ่า โอ้ทางนี้สวยครับ ไม่ต้องขับเร็วนะครับขับธรรมดาช้าๆไม่ต้องรีบ ถ้าเกิดไม่มีถ้าเกิดตาม ถ้าขี่ตาม ตามแสงตะวันเนาะหันหลังแสงตะวันจะสวยมากกว่านี้ครับ ครับ อยู่ข้างทางตรงนี้ครับกังหันลม กังหันลม สูบพลังงานน้ำพลังงานลมครับ ครับ รถข้างล่างก็ไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ทำความเร็วไม่ได้นะครับ เราก็จะลงแล้วนะครับมาจะไขว้ อีกสักหน่อยก็จะ ตอนนี้เข้าเขตปากช่องแล้วนะครับเข้าเขตเพราะผ่าน มันมีช่วงกลางๆอ่ะมันปากช่องโอ้ส่วนนี้สวยมากครับเนี่ย ตัวนี้ครับ สวยมากครับ ขับช้าๆนะครับตรงนี้ขึ้นสูงทางสูง ทางเลี้ยวโค้งตรงนี้อาจจะ โค้งหักศอกนะครับแต่เป็นทางโค้งที่ ค่อยๆขับ ก็จะ ได้บรรยากาศนะครับ แต่มองข้างล่างไม่ค่อยได้เท่าไหร่ขวามือมันจะ เหมือนป้องกันสายตาไม่กลัวอะไรเงี้ยเนาะบางคนอาจจะเสียว นะครับสังเกตขวามือมองไม่ค่อยเห็นแต่ซ้ายมือเห็นต้นไม้มันสูงขวามือเป็นลำลำอ่างอ่างตะคองนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ทางขาลงนะครับลงก็อีกสักหน่อยก็จะลงแล้วครับเข้าเขตปากช่องแล้วนะครับ โอ้ตรงนี้สวยมากนะครับ ไม่ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเข้าลำตะคองนะครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องรีบครับ เพราะทางลงมันจะเร็ว ตามแรงเฉื่อยก็ต้องชะลอเบรกเบรกเบรกเบาๆไว้ ครับ ครับ สวยครับสวย เดี๋ยวโอ้รีวิวดูยาวๆนะครับ อันนี้ก็ขวามือไปลำตะคอง เกือบสุดแล้วนะครับของขวามือข้างล่างเกือบสุดละเกือบสุดลำคลอง อ่าซ้ายมือก็ ยังเป็นเขาตัวลูกเขายายเที่ยงอยู่นะครับ ครับใครชอบไปกินอะไรนะ กาแฟบนยอดเขาสูงๆแถวนี้นะครับที่มองมานะ อ๋อตอนนี้เขามีที่กั้นกระจกครับ กันอันตรายนะครับอาจจะ ป้องกันสายตาหรืออะไรหลายๆอย่างพวกนี้ ขวามือก็เป็น ที่อะไรล่ะของชุดประธานเนาะ ครับตอนนี้ก็ สุดน้ำแล้วนะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวจะทางวกลง เข้าในตัวปากช่องแล้วก็ มันก็จะวนไปแถวกองพันสุนัขอะไรนะก็จะทางออก นี่ก็ใกล้เดี๋ยวใกล้จะลงแล้วครับดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ทาง ทางขาลงแล้วนะครับก็จะลงถนน โค้งลง ตีโค้งไปทางขวามือเข้าไปทาง ออกจากถนนมิตรภาพแล้วจะลงไปทางอำเภอเมืองไออำเภอ ปากช่อง แล้วมันก็จะไปสิ้นสุดตรงตรงทางลงนั้นเราก็จะตีรถกลับ เข้าเส้นมิตรภาพซ้ายมือ เอ่อนะครับเราโค้งเข้า เส้นนี้ครับ ตัวปักช่องปักช่อง อันนั้นถนนมิตรภาพนะครับรถสวนกันไปสวนกันมานะมองเห็นไหมครับ ของยาง อันนั้นซ้ายมือรถวิ่งเข้ากรุงเทพนะครับ ครับนี่ก็วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆนะครับตามความเร็วเดี๋ยวเส้นนี้ก็จะลงไปเจอ ข้างล่างนะครับ ครับอันนี้ก็ก็จะทางออกเส้นตรงปากช่องเลยนะครับอันนี้ทางโค้งไปโค้งมาเราเห็นไหมครับเนี่ย ครับ อีกสักหน่อยเราก็จะลงแล้วนะครับ ครับอีก ห้ากิโล ออกมิตรภาพนะครับ อีกห้ากิโลเราจะออกแล้วนะครับ โอเคครับ ตู้ วันนี้เราก็ลงมาแล้วนะครับก็เป็นทางราบนะครับก็ที่เรา ซ้ายมือก็ยังเป็นถนนมิตรภาพนะครับ อันนี้ก็ลง ห้ามหยุดนะครับตอนนี้ก็ไม่มี มีห้องน้ำสองจุดนะครับที่ผ่านมามีสีคิ้วที่หนึ่งกับที่ขามทะเลสอทางขึ้นนิดหนึ่งครับ แต่ก็ไม่มีแล้วนะครับ แต่ สีคิ้วก็ไม่ให้ขึ้นเอ้ยให้สีคิ้วให้ขึ้นแต่ห้ามลง ครับ เราไปเรื่อยๆนะครับ ครับเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งสองโลทางออกแล้วครับ นี่ก็เดินทาง จากขามทะเลสอนะครับพาท่านขึ้นมอเตอร์เวย์จากขามทะเลสอผ่านสีคิ้วนะครับก็มาถึงปากช่อง ครับ เดี๋ยวไป ประสบการณ์ครั้งแรกนะครับของผมวันนี้วันที่สิบแปดเมษายนเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณวิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะประมาณนี้ครับไปถึงปากช่อง ครับ Happy Day ครับ ตอนนี้เราก็จะลดความเร็วนะครับจะลงนะครับเอาดูทางลงครับ ชะลอความเร็วนะครับอีกห้าร้อยเมตรลงแล้วนะครับแป๊บเดียว ลงแล้วนะครับ ค่อยๆดูนะครับ อาจจะ เป็นยังไงไม่ทราบครับมาดูกัน ลดความเร็วช้าๆนะครับ อ่าตอนนี้ลงตรงไหนยังไง นะครับ ขึ้นตรงไหนก็ขึ้นก็คือสวนขึ้นก็สวนกันนะเนาะลงก็ต้องลง ขึ้นก็สวนกันลงก็ต้องสวนกันแต่คนละคนละเลนคนละฝั่ง โอเคครับ ทางหลวงหมายเลขสองนะครับ ข้างบนมันนี่เป็นทางลอดเนาะ ทางลอดที่เป็นมิตรอันนี้มิตรภาพนะครับข้างบนมิตรภาพ ใช่ไหมใช่เลย ทางลอดมิตรภาพ ข้างบนมิตรภาพข้างล่างเราจะลอดไปนะครับ ตอนนี้ทางโค้งมาเข้าข้างๆมิตรภาพข้างบนนะครับ อ่ามันจะมีทางขับรถอยู่ฝั่งนู้นด้วย อ่านะครับกลับไปตอนนี้เข้ากรุงเทพแล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือมิตรภาพด้านบนรถยังติดแออัดอยู่นะครับเราจะไป ไปไปร่วมกันนะครับ โอเคครับ ก็สิ้นสุดการเดินทาง นะครับ รีวิวให้ดูนะครับ อ่าตอนนี้มามาดูครับว่า สงกรานต์วันสุดท้ายวันที่สิบแปดนะที่ใกล้ขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับตอนนี้ก็ รถก็ หนาแน่น มาก ได้เรื่อยๆนะครับเพราะนั้นก็ เอ่อก็นู่นครับทาง อะไรเนี่ย ปั๊ม ทางไป เขาใหญ่ไม่ใช่ธนารัตน์นะครับอีกเส้นหนึ่ง ครับวันนี้ก็รีวิวนะครับ สวัสดีครับ